การลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการ คนละครึ่ง plus ผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com กำลังจะเปิดให้บริการสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์จำนวน 20 ล้านคน โดยคาดว่าจะเริ่มใช้งานได้ในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมจะมีการประกาศจากกระทรวงการคลังในเร็วๆนี้ เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2568 นายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับความก้าวหน้าของโครงการ คนละครึ่ง หรือคนละครึ่ง plus ว่าในเฟสแรกของโครงการนี้จะมีการให้สิทธิ์แก่กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประมาณ 13 ล้านคน โดยจะมีการจัดสรรงบประมาณประมาณ 22,000 ล้านบาท ซึ่งจะมีการเพิ่มวงเงินจากเดิมที่ให้เดือนละ 300 บาท เป็น 2,000 บาท นอกจากนี้ยังมีการเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าร่วมโครงการด้วย โครงการคนละครึ่งและคนละครึ่ง plus จะเริ่มใช้งานในเดือนตุลาคม 2568 โดยรวมแล้วจะมีสิทธิ์ทั้งหมด 20 ล้านสิทธิ์สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในเฟส 5 จะต้องทำการลงทะเบียนใหม่ โดยจะต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมจากกระทรวงการคลังอีกครั้ง วิธีการลงทะเบียน คนละครึ่ง 2568 สำหรับการลงทะเบียนในโครงการ คนละครึ่งที่ผ่านมาประชาชนสามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ได้ผ่าน 2 ช่องทางหลักได้แก่ เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com https://www.sn-42c6bk1f5b1j.com/ คลิกที่ปุ่มลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์สำหรับประชาชน กรอกข้อมูลส่วนบุคคลและหมายเลขโทรศัพท์ รอรับ SMS ยืนยันการลงทะเบียนภายใน 3 วัน ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน เป๋าตัง และทำการผูก G-Wallet เพื่อยืนยันตัวตนและรับสิทธิ์ ขั้นตอนการติดตั้งและใช้งานแอป เป๋าตัง ดาวน์โหลดแอปจาก App Store หรือ Google Play ค้นหาแอป เป๋าตัง แล้วกดติดตั้ง เปิดแอปและยินยอมให้จัดการข้อมูล เตรียมบัตรประชาชนถ่ายรูปบัตรและกรอกหมายเลขมือถือ เพื่อรับรหัส OTP ยืนยันตัวตนได้ 2 วิธีได้แก่ กรุงไทย Next เข้าสู่ระบบกรอกรหัสรับ OTP และตั้งพิน สแกนใบหน้า สแกนใบหน้าตั้งพินและเปิดใช้งาน Face Touch ID ยอมรับเงื่อนไขการใช้งานรอระบบตรวจสอบ หากการตรวจสอบสำเร็จจะแสดงการ์ด G-Wallet บนหน้าจอ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม คุณคิดว่าโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่ หรืออาจมีข้อดีข้อเสียที่เรายังไม่เห็น แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง